มื้อนี้ทะเลลมแห้งแห้งเพื่อนๆ ทะเลลมแห้งฟ้าก็ใส แอดพามาเดิน ออกกำลังกาย อันนี้อีกหมองหนึ่งแล้วเพื่อนๆมีอีกหมองหนึ่งอันนี้ก็มีขนาดทะเลคือกันนะเพื่อนๆเพิ่งแน่ อันนี้สิมีเกาะห่างๆโอ้อยู่บนมันสิมี แน่ๆจักหน่อยจ้ะเพื่อนๆมันบานเบิดละจ้ะเพื่อนๆมันบานเบิดละ ขนาดทะเลจ้ะแต่บงนี้ก็หินงามคือกันจ้ะเพื่อนๆ โอ้ทะเล น้ำกำลังสิมา สี่โมงแลงจ้ะเพื่อนๆ อืม สี่โมงแลง อืมขนาดทะเล คนแต่เขาว่าบ่ให้ถ่ายติดคนเนาะเพื่อนๆเนาะ แต่ก็เลยบ่อยากติดคน มาย่างเล่นเด้อจ้ะมาย่างเล่นกับหิน โขนหินจ้ะ นี่แหละเพื่อนๆนี่ปุ่มนี่กำลังเสียน ขึ้นใหม่จ้ะ อันนี้กำลังขึ้นใหม่จ้ะเพื่อนๆนี่ เห็นปะ มันสิออกยอด ขึ้นใหม่จ้ะ กำลังสิขึ้นใหม่อัน ท่านออกดอก ก็ท่านออกยอด พอดีแย่จะปล่อยเอาดอกมันไปโปรยดอกเพื่อนๆจ้ะ เนาะ เนี่ยกำลังสิขึ้นใหม่จ้ะ เขาให้บ่ทายเห็นหาคนเนาะเพื่อนๆเนาะก็แยกกันจังซี่ล่ะจ้ะ ค่อยๆย่างเอาเนาะ สี่โมงแลงจ้ะหลังจากเฮ็ดงานแล้วจ้ะ ได้ไปเบิ่งไลฟ์สดเพื่อนๆเนาะ แยกก็เฮ็ดงานนำเนาะเวลาเพื่อนๆไลฟ์ มันก็ส่งจังหวะแยกเฮ็ดงานกำลังกินข้าว เห็นเขาว่ามีกฎใหม่เนาะบ่บ่ห้ามเบิ่งเกินไปสิบนาทีบางเที่ยแยกเปิดไว้ โทรศัพท์เปิดไว้ประมาณ ห้านาทีหรือสิบนาทีบางเที่ยแยกนวดลูกค้า แอดก็ต้องปิดเสียง แอดก็สิเงอไปเบิ่งโทรศัพท์แต่ละเที่ยเนาะ บางเที่ยก็ลืมเขียนเด้ออย่าว่าแย่เด้อไปเพื่อนๆแย่เฮ็ดงานนวดมันก็ บางเที่ยแย่ก็เปิดไว้แต่แย่เสียบหูไว้เนาะเสียบ เสียบบ่ให้มันได้ยินเสียงนะเพื่อนๆก็เลยแบบว่า บางเที่ยที่เพื่อนเพื่อนอาจเพื่อนๆที่เข้าใจผิดเนาะ ที่แย่ก็กดการ์ตูนไว้กดการ์ตูนไว้แล้วแอดก็กลับมานวดอีกอันนี้ก่อนนี่งามๆเพื่อนๆอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายเลยอันนี้ นี่ โดดเดี่ยวเดียวดายเลยงามงาม เนี่ยมันจะอยู่โดดเดี่ยว <laughs> ขนาดทะเลจ้ะ แอร์สิย่างเว้าไปเรื่อยๆเด้อเพื่อนๆว่า ข้างทะเลจ้ะ เนี่ย ก็เลย เอาแบบว่าอัน นี่เนาะเพื่อนเนาะ อันนี้หมองนึงอีกเด้อบ่แม่นหมองแย่ไปเก็บเด้อมื้อนี้หมองนี้แย่บ่เคยมาเก็บตั้งแต่ขนาดทะเลขึ้นเนาะ ก็เลยหลายจ้ะมันมีซุกหม่องไหมเพื่อนๆมีซุกหม่องเลย มันสิติดกันเนี่ย แต่บางหม่องก็บ่มีดอกนะเพื่อนๆบางหม่องก็บ่มีดอกนะ บางหม่องก็บ่มีจ้ะ บางหม่องก็มีผักชนิดอื่นจ้ะผักขมทะเล จั่งซี้นะ บ่ยากก็สิ ย่างไปเรื่อยๆจ้ะ คงสิมาเนี่ยเห็นบ่ก้อนหิน เนี่ยเพื่อนๆหม้องนี้สิก้อนหินแบนๆจ้ะ หม้องนี้สิหินแบนๆจ้ะ ไปอีกหม้องหนึ่งมันสิกลมๆเนาะ แต่หม้องนี้มันสิแบนๆจ้ะเพื่อนๆเห็นปะ ก้อนหินมันสิแบนๆแหม มันสิแบนๆเพื่อนๆเนี่ยมันมันสิมีมันมันสิมีชนิดแบนๆจั่งซี้แหม ก้อนหินบ่คือกันเด้เพื่อนๆนี่หม้องนี้มันสิแบนๆเนี่ย แบนๆจั่งซี้เลยเนี่ย นี่ แบนๆเลยเนี่ยเพื่อนๆมองมองอีกหม้องหนึ่งที่แยกไปมันสิกลมๆอันนี้มันมีแต่แบนๆเลยเพื่อนๆเนี่ย เนี่ย มันเป็นแบนๆแหมเพื่อนๆเบิ่งว่า มันคือกันเด้ เนี่ยเบิ่งทั่ว เนี่ยอ่อนทุกอย่างแบนๆหมดเลยจ้ะ เนี่ยเล็กๆน้อยๆก็แบนเบิ่งนี่ มือแย่เด้อนี่ เนี่ยมันสิเป็นแบนๆ แต่มองมองที่แอปไปมองนึงมันสิเป็นกลมๆ เนี่ย แบนหมดเลยเพื่อนๆเนี่ยเบิ่ง แบนหมดเลย เนาะ เบิ่งถั่วมันแบนๆเนี่ยเพื่อนๆเบิ่งว่า บ่คือกันเลยเพื่อนๆหม้องนี้แบนหมดเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งว่ะ มันเป็นชนิดแบนๆแหมเพื่อนๆ เดี๋ยวมื้อใดยายบ่เฮ็ดงานยายก็สิค่อย สิไปดีกว่าเนาะ มื้อนี้คนหลายเติบอยู่เพื่อนๆ ผักติ๋วทะเลบ่เนี่ย บ่แม่นจ้ะ ย่างออกกำลังกายกับยายแอดด้วยจ้ะ ยายสิย่างไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อน เห็นบ่คะน้าทะเลมีอีกอะ คะน้าทะเล นี่เด้อ เห็นบ่ กอนี้บ่ทันบานจ้ะเพื่อนๆ นี่กอบ่ทันบานมันจะเป็นแบบนี้จ้ะ แต่มัน มันเหมือนเวลามียอดละเพื่อนๆเนี่ย เวลาเหมือนเวลามียอดก้อนหินมันสิเป็นบางเป็นแบนๆจ้ะ เป็น มันก็อีกหมอหนึ่งเด้ เห็นปะ เป็นแบบ ยาวไปถึงนู้น ยาวไปถึงนู้นเพื่อนๆ เสียงเล็กน้อยจ้ะ เบิ่งเด้อเพื่อนๆเบิ่งแน่หม้องนี้ เนี่ย มันสิเป็น มันสิเป็นเม็ดแล้วจ้ะเพื่อนๆเด้ออีซี่ท่านใดสิเอาอัน ขอให้เม่นมาคนหนึ่งนะจ้ะแย่สิให้แล้วก็ไปแจกกันจ้ะ แย่ส่งให้จ้ะ เอาไปปลูกมันเป็นดอกประดับได้จ้ะ ทั้งเม็ดกระเทียมทั้งเม็ดดอกคะน้าเด้อถ้าใครอยากได้แย่ไปส่งให้จ้ะ เม่นมาหายายแอดแล้วเอาซียูเข้าไปในกับยายแอดได้เด้อ ยายจะเอาไปให้จ้ะดอกกระเทียมน้ำเม็ดกระเทียม เม็ดคะน้าจ้ะ ยายส่งให้จ้ะ เพื่อนๆจ๋า เนาะเราเป็นมิตรที่ดีซึ่งกันและกัน บ่เป็นหยังดอกจ้ะ แค่นี้นึง บ่กี่บาทดอกจ้ะ คือยายแอดอยากให้ปลูก ในเมืองไทยเฮาแหม เนาะ แบบคือกระเทียมนี่เบิ่งตัวหินอันนี้หินหม้องนี้ก็งามๆเด้เพิ่นมันสิแบนๆนะเพื่อนๆหม้องนี้มันสิแบน หินสิแบนแหม เบิ่งตัว หินมันแบนหินบ่คือกันเด้ หม้องนี้หินมันสิแบนจ้ะเพื่อนๆนี่มันแบน มันแบนแต่บ่องบ่อยหม้องก่อนไปอีกหม้องนึงมันสิกลมๆจ้ะ อันนี้มันสิแบนจ้ะ อันนี้ผักขมทะเล ผักขมทะเลเพื่อนๆถามมาว่าอัน เป็นรสชาติคือ คือกับผักขมบ้านเฮาบ่ บ่จ้ะมันสิเป็นอันคืออันนี้แหม ที่เฮาเอามาห่อหมกห่อหมกก็ได้เอาไปแกงก็ได้บ้านบ้านเฮาผักขมเอาแค่ไปลวกกินเนาะที่อันเนี้ยไปห่อหมกก็ได้ เอาไปอัน ไปแกงก็ได้จ้ะ เอาไปผัดน้ำมันหอยก็ได้จ้ะ ไปลวกกินก็ได้จ้ะเฮ็ดกินได้หลายอย่างจ้ะไอ้ผักขมทะเลชนิดนี้นะ มันเฮ็ดเฮ็ดกินได้หลายอย่างแหมเพื่อนๆมันเฮ็ดกินได้หลายอย่างเนาะ คันเอาไปห่อหมกก็คือ มันสิเฮ็ดได้หลายอย่างมันคือจั่งอัน ใบยอแหมใบยอที่เอามาห่อหมกแหม ผักอีเลิศเราก็เอามาห่อหมกได้แต่อันนี้มันเฮ็ดเฮ็ดได้ทุกอย่างเลยเพื่อนๆ เนี่ยงามงาม แต่ก็บ่ บ่รู้ว่ามันมีหลายขนาดนี้แต่ว่าก้อนหินอยู่หม้องนี้มันสิเป็นแบนๆเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่เป็นแบนๆจ้ะ เนี่ยมันสิเป็นแบนๆ เป็นแบนๆเลยเพื่อนๆจ๋าเนี่ย อันนี้มันสิอยู่อีกหม้องหนึ่งเด้อเพื่อนๆญาติมาสิมาพามาอีกหม้องหนึ่งจ้ะ มันใกล้สิได้เม็ดแล้วจากประมาณอีกสักสองอาทิตย์ข้อยว่ามันคือสิโรยล่ะโรยหมดแล้วล่ะเพื่อนๆนี่ เห็นปะ น้ำอยู่ไกลมันก็เลยบ่ทันได้ยินเสียงน้ำเท่าใดจ้ะ ก่อนนี้งามงาม งามงามเพื่อน มาเด้อ มาออกกำลังกายกับยายแอดจ้ะ โอ้ยจะไปถึงพู้นเพื่อนๆ แฮ่งไปแฮ่งหลายจ้ะเพื่อนๆแฮ่งไปแฮ่งหลาย โอ้ยงามคักว่ะ มาย่างออกกำลังกายกับยายแอดเด้อ เนี่ย งามบ่เพื่อนๆว่างามบ่ หม้องนี้มันสิเป็นก้อนหิน แบนๆจ้ะมันแบน เนาะ แบนๆจ้ะ เพีย ออกกำลังกายกับยายแอดเด้อจ้ะ ก้อนหินงามงามบอนมันแบนจ้ะเพื่อนๆมันแบน เนี่ย เนี่ย เอาไป โอ้ย เห็นไหมเพื่อนๆย่างบ่สิ้นสุดเด้ เนี่ยจ้ะ ย่างออกกำลังกายกับยายแอดเด้อ งามคัก แห้งย่างแห้งหลายจ้ะเพื่อนๆจ้ะ งามบ่เพื่อนๆก้อนก้อนหินมันงามไหมเพื่อนๆ เนี่ย ก้อนหินงามดีดี อันนี้อีกหมองหนึงเด้อจะเบิ่งสังเกตเบิ่งก้อนหินเด้อบ่คือกันหมองนี้ก้อนหินมันสิแบนๆ แบนๆจ้ะ เห็นปะ ก้อนหินมันสิแบนๆจ้ะ เนี่ย อ่ะเพื่อนๆไม่อยากออกกำลังกายก็อย่าเด้อ นะจ้ะ เออ นี่มันสิเป็นหมองนี้มันพังจ้ะน้ำมันมาแรง น้ำมันเสาะน้ำแห้งแห้งจ้ะ สองสามปีมานี่น้ำแห้งอีหลี มันนี่มันสิขึ้นจั่งซี้แหมเพื่อนๆ ขึ้นหลายหลาย มันขึ้นแบบ ขึ้นหลายอีหลีเพื่อนๆเบิ่ง นี่ก้อนหิน เบิ่งนะมันมันพัดก้อนหินมาแม่เพื่อนๆ อุ้ย มันพัดก้อนหินมา เนี่ยออกกำลังกายกับยายเด้อ ยายไลฟ์สดบ่ทันเป็นจ้ายายแอดอยากได้อยู่ แต่บ่ทันมีเวลาตื่นเช้ามาแปดโมงเช้ายายต้องเฮ็ดงานยายเฮ็ดงานนวดเด้อเพื่อนๆตั้งก่อนยายนวด ร้านนวดข้างนอกก็พัดเอ่อ โควิดมาก็เปิดได้สองเดือนยายก็ ปิดร้านข้างนอกยายก็มาเปิด เปิดอยู่บ้านจ้ะนวดเปิดอยู่บ้านจ้ะ มื้อใดก็สามคนมื้อใดก็สี่คนมื้อใดก็ห้าคนยายแอดรับเฉพาะเท่านี้จ้ะ เนาะเนี่ยเบิ่ง เบิ่งคนหน้าไหมเพื่อนๆเห็นบ่ พูด มันสิไปหอดปุ่นเด้อยายสิยังอันนี้อีกอันนี้อีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้ะอันนี้บ่บ่เคยมาเก็บจ้ะ เห็นบ่บ่มีห้อยคนเก็บเลย บ่มีห้อยคนเก็บเลยเพราะมันหลายจ้ะ มันสิกินบ่หมด เบิ่งหัวหิน อันนี้อีกฝั่งหนึ่งเด้อเพื่อนๆนี่ อันนี้จะมองนี่จังค่อยเป็นก้อนๆก็ก้อนหินทั้งนั้นเลย จ้าเพื่อนๆ เขาเรียกก้อนหินเนาะอยู่นี่มองนี่แอดอยู่ สามสี่หมองมีแต่หิน แต่ถ้าไปพุ่น น้ำทองทะเลมัน มันเสียอันนั้นอยู่โอ้ยยังสีแห่งหลายค่ะ มาทางนี้ก็หลายทางพุ่นก็หลายเพื่อนๆ แต่ละหมองหลายอีหลี นี่ถ้าเป็นบ้านเฮาก็เอาต้นน้อยๆน้อยๆนี่ไปไปปลูกเนาะ ได้ปะ นี่เสียแล้ว มันก็ลึกอยู่เด้เพื่อนๆ พุ่น พุ่นอ่ะ โอ้ยมันลึก มันลึก ก้อนหินมันขึ้นมามันลึกเพื่อนๆนั่น ต้นน้อยๆมันน่ะ เนี่ยอยากจะเอาโค่นๆจังสิได้บ่ อืม โอ้ยขาด แกบ่ได้เอาหยังมาขุดเนาะ มันขาดเพื่อนๆมันอยู่ลึกจ้ะ อ่ะขาด มันจะขึ้นให้ยายแอดบ่ เดี๋ยวลองเอาอันนี้ไปปลูกเนาะ ต้นหนึ่ง ได้ต้นหนึ่งแล้วเพื่อนๆ เนี่ย พูด พูดนะเพื่อนๆ เห็นปะ อยู่ขอบขอบทะเล พูด อันนี้อีกมองหนึ่งนะเพื่อนๆมันมีหลายมองจ้ะ ที่แอดภาพไปน่ะนะ เนี่ยมองหนึ่ง อุ้ย ก้อนหินนะ เนี่ย แม่เพื่อนๆยายสิหาขนาดต้นน้อยๆไปปลูกค่ะ ปลูกอยู่บ้าน นี่ นี่นี่นี่เบี้ยได้แล้วล่ะเพื่อนๆ เอา แต่ว่า หากมันยาวๆเพื่อนๆ พูดไหม หากมันไหม พูดไหม มันจะขึ้นให้ยายแอดบ่ล่ะ หากมันยาวๆเบิ่งไหม ลองเบิ่งเนาะเพื่อนๆเนาะ พู้นน่ะเพื่อนๆ แฮ่งย่าง แฮ่งย่างแฮ่งไกล แฮ่งไกลแฮ่งหลาย อันนี้หม้องหนึ่งเด้อจ้ะ หม้องนี้มัน สิเป็นเม็ดละเพื่อนๆนี่มันสิเป็นเม็ดละเด้อเพื่อนๆมาเด้อ เอฟ ซี ของยายแอดคนไหนอยากได้ก็แท็ก มาหายายแอดเด้อจ้ะเม็ดมันจ้ะ ยายแอดสิ ส่งไปให้ฟรี แล้วเวลาปลูกมันขึ้นแล้วก็ ถ่ายรูปมาให้ยายแอดเบิ่งเท่านั้นล่ะเพื่อนๆถ่ายรูปมาให้ยายแอดเบิ่ง ยายแอดอยากเบิ่ง อยากเบิ่งรูปเท่านั้นล่ะเพื่อนๆมื้อนี้ยายแอดสิมาอั่น มาเบิ่งอั่น ผักตั๊กแตน เนี่ยจ้ะเพื่อนๆดอกหญ้างามงาม งามงาม แห้งย่างแห้งยาวเด้อเพื่อนๆเด้อ แห้งย่างแห้งยาว สี่โมงแลงเฮ็ดจากนวดเสร็จเนาะเพื่อนๆเนาะ มาย่างออกกำลังกายจักหน่อยกินหลายมันสิอ้วน แฮ่งกินแฮ่งอ้วนเนี่ยยายสิเอาไปปลูกให้เพื่อนๆเบิ่งนี่ <laughs> ไปปลูกในอันนั่นเด้อในเฮียนผักของยายแอดอยู่หลังบ้าน <laughs> บ่ได้ปลูกข้างนอก น้อยๆพ่อใหญ่เฮ็ดให้ หลายปีแล้วล่ะ แต่ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดให้บ่ไหวเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ทะเลอีกหม้องหนึ่งเนาะพู้นเห็นบ่เพื่อนๆเขาขี่ม้า ขี่ม้าย่าง ชั่วโมงละสิบปอนด์ ย่างขี่ชั่วโมงละสิบปอนด์จ้ะเพื่อนๆจ้ะ เบิ่งถั่วงามคักบ่เพื่อนๆงามเนาะ เพื่อนๆอันนี้อีกหม้องหนึ่งเด้อเพื่อนๆหม้องหนึ่งเด้อเพื่อนๆจ้า งามงาม นี่หม้องหนึ่งอีกเด้อเพื่อนๆ มันกำลังสิอันแก่แล้วล่ะเพื่อนๆจ้าเนี่ย เห็นบ่ เห็นบ่ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนเด้อเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายเจอพ้อยายคลิปหน้าเด้อจ้า